สวัสดีค่ะ ทำสวนเตรียมเกษียณวันนี้ เราจะมาตัดต้นอ่อนทานตะวันกันนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันปลูกบนคอนโดค่ะ เนื่องจากว่ามีพื้นที่จำกัด นี่เลย อันนี้ก็ตัดไปบางส่วนแล้วนะคะ ค่ะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัดไปคุยไปค่ะ อุปกรณ์ในการตัดเราก็จะใช้ใบมีดคัตเตอร์ ซื้อมาจากร้าน 20 นะคะ เขาก็จะขายเป็นแพ็ค แพ็คละ 20 ใช้แล้ว 2-3 ครั้งก็ทิ้งได้เลยค่ะ นะคะ ตอนใช้เสร็จแล้วเราก็อาจจะทาน้ำมันเช็ดแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้อีก ก็ต้องดูสภาพของใบมีด การตัดนะคะ เราก็ใช้มือด้านหนึ่งเนี่ยลูบต้นทานตะวันไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วมืออีกข้างหนึ่งเราก็จับใบมีดค่ะ ไปอย่างนี้เลยนะคะ ตัดที่เราใช้ใบมีดคัตเตอร์เพราะว่าจะได้คมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มือหนึ่งเราก็จับแล้วก็ตัดไป นี่ค่ะ มือก็เกี่ยวไปเรื่อยๆ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ได้แล้ว1กรัม เห็นไหมคะ ตอนแรกที่ปลูกเนี่ยก็ตัดค่อนข้างยากค่ะ ตัดแล้วก็พันกันดึงกว่าจะขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือพอเราลงมือทำ เราก็จะได้เรียนรู้ค่ะ จากประสบการณ์ ประสบการณ์จะสอนเราเองนะคะ ในการตัด ตอนแรกๆก็อาจจะผิดบ้างถูกบ้าง ก็เรียนรู้จากประสบการณ์ค่ะ ขอให้เราลงมือทำนะคะ เราก็จะได้ความรู้ค่ะ เราก็ดูคลิปคนอื่นไปด้วย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ได้แล้ว วางลงไปเลย วันนี้ก็จะตัดขายนะคะ ลูกค้าจะเป็นกลุ่มลูกค้าในหมู่บ้านค่ะ ในหมู่บ้าน เรียกว่าหมู่บ้านเมืองทอง3นะคะ เจ้าของคลิปจะอยู่ที่เมืองทองธานีค่ะ อยู่คอนโด จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานประจำนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปสวนพี่สาวบ้าง สวนตัวเองบ้างนะคะ สวนพี่สาวเขาก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว พี่สาวเกษียณแล้วค่ะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ทีนี้พอเราอยู่คอนโดเนี่ย ตั้งแต่โควิดใช่ไหมคะ ก็เริ่มปลูกทานตะวันอ่อน แล้วก็ขาย ก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ลดจำนวนลง เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลา การหาลูกค้าเราก็โพสต์ขายค่ะในไลน์กลุ่มนะคะ ก็ เบื้องต้นก็มีคนรู้จักที่เป็นแม่ค้ากันเนี่ยค่ะ ก็ดึงเข้าไปในกลุ่มของหมู่บ้าน ค่ะ แล้วเราก็ขายมาเรื่อยๆค่ะ ขายมา2 ปีแล้วค่ะ ก็เอาผักพี่สาวมาขายบ้างนะคะ สลับสลับกันไป ช่วงนี้ฤดูร้อนค่ะ ผักที่สวนก็จะไม่ค่อยมี เพราะว่าอากาศร้อนมากเลย ก็ต้นไม้ก็สู้ไม่ไหวค่ะ โอเค นี่เหลือ1กระจุกนะคะ เดี๋ยวพวกนี้เราค่อยมาเก็บรายละเอียดค่ะ เทคนิคการตัดนะคะก็ ขึ้นอยู่กับบางท่านค่ะ บางท่านก็จะใช้วิธี ใบมีดโกนแล้วก็ตะแคงถาดนะคะ อันนี้ก็สามารถหาชมได้ ในคลิปใน YouTube นะคะ เพราะส่วนตัวก็ศึกษามาเหมือนกันค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็มาใช้วิธีที่เราถนัด ก็คือ ตัดจับแบบนี้ค่ะ นะคะ ส่วนตัวแล้วจะไม่ล้างนะคะ ก่อนตัด จะรดน้ำให้ชุ่มค่ะ รดน้ำให้ชุ่มไปเลย นะคะ รดน้ำให้ชุ่มให้เขา ดูดน้ำให้ได้เยอะๆ อันนี้เราค่อยมาเก็บทีหลัง ก่อนตัดเราก็ รดน้ำ ให้เขาได้รับน้ำให้เต็มที่ พอดิน เริ่มชื้น ความชื้นลดลง หรือว่าปล่อยไว้สัก2ชั่วโมง 3ชั่วโมงค่ะ แล้วแต่สะดวก อันนี้ก็ตื่นมาเมื่อเช้าก็รดน้ำทิ้งไว้เลยค่ะ ชุ่มเลยค่ะ ชุ่มแฉะเลยนะคะ ส่วนตอนนี้ก็ 10 โมงกว่า ก็มาเริ่มตัด และก่อนหน้านี้เราก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงกลุ่มหมู่บ้านค่ะ ลูกค้าก็จะเริ่มสั่ง ขายถุงละ 40 ค่ะ ให้ไป 4 ขีด สัปดาห์ที่แล้วลูกค้าท่านหนึ่งน่ารักมาก สั่งไป 3 ถุงค่ะ 3 4 12 120 ใช่ไหมคะ ลูกค้าท่านนี้โอนมาให้ 150 บาท <laughs> ก็เลยทักไปว่าลูกค้าโอนผิด แต่ลูกค้าให้คำตอบมาว่า ผักถุงใหญ่ค่ะ <laughs> เขาก็เลยขอจ่ายถุงละ 50 เขาคงสงสารเรามั้งคะ เพราะว่าเราต้องเอาไปส่งที่หน้าบ้านเขาด้วย อันนี้ก็แล้วแต่น้ำใจของลูกค้านะคะ ลูกค้าให้มาก็น้อมรับค่ะ ยินดีรับก็ขอบคุณกันไป วันนี้ ก็จะไปส่งนะคะ ยังรอออเดอร์อยู่ค่ะ ออเดอร์ยังมาเรื่อยๆ รอบนี้แช่น้ำแช่เมล็ดไป 4 ขีดนะคะ แช่ไป 4 ขีด แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่าเราจะได้ประมาณกี่กิโล อันนี้เป็นเมล็ดที่เหลือ แล้วก็ปรากฏว่าดินหมด ก็เลยต้องปลูก โดยใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนื่องจากวันนั้นน่ะ โรยเมล็ดเนี่ยดึกแล้วนะคะ 5 ทุ่ม 6 ทุ่มเข้าไปแล้ว ดินหมดค่ะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยตัดสินใจเอากระดาษทิชชู่ค่ะ มาปลูก นี่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นอ่อนทานตะวันที่ปลูกด้วยกระดาษทิชชู่ แล้วก็เอาถ้วยมารองน้ำนะคะ ให้เขาดูดน้ำขึ้นไป ต้นอ่อนจะไม่ต้องการสารอาหารมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถปลูกบนกระดาษทิชชู่ได้ แค่เพียงให้เขาเนี่ยมีที่ยึดเกาะ ให้รากเขายึดเกาะนะคะ นี่เลย ต้นอ่อนทานตะวันที่ปลูกบนกระดาษทิชชู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ ปลูกบนกระดาษทิชชู่ ไม่มีดินค่ะ แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ไง นี่ไง ไหมคะ กระดาษทิชชู่ล้วนๆเลย นี่ค่ะ นี่ ก็ได้แนวคิดมาจากการเพาะถั่วงอกนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทิ้งที่สวนนะคะ ที่สวนก็จะเป็นปุ๋ยต่อไปค่ะ แล้วก็บางต้นเขาก็จะโตขึ้นมาเป็นมีดอกนะคะ มีดอก ถ้าใครดูคลิปสั้นช็อตคลิปนะคะ ก็จะมีคลิปหนึ่งที่เพิ่งลงไปล่าสุดค่ะ เป็นคลิปที่มีดอกไม้ อันนั้นก็คือที่สวนนะคะ ที่กำลังสร้างอยู่นะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่เพิ่งเริ่มสร้าง ก็จะเอาเศษดินพวกนี้ไปทิ้งนะคะ ก็จะมีต้นทานตะวันโตขึ้นมานะคะ จะมีอยู่ในคลิปอยู่นะคะ อยู่ 2-3 ดอก นี่ค่ะ เราก็ตัด วันนี้ก็จะส่งลูกค้านะคะ ยังไม่สรุปนะคะ ว่าเราจะได้กี่ถุง ถุงเล็กจะทำ20 บาทค่ะ 2 ขีดนะคะ ถุงใหญ่ส่งในหมู่บ้าน 4 ขีด 40 ทำไมถึงทำถุงเล็กถุงใหญ่ เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยเรามีต้นทุนขับรถเข้าไปนะคะ ก็จะมีค่าน้ำมัน <laughs> ก็เลยทำถุงใหญ่ค่ะ ทำถุงใหญ่ ถ้าทำถุงเล็กบ้านละ2ถุงนี่เราก็ จะว่าคุ้มไหมก็ คือถ้าเราทำถุงใหญ่ก็จะขายได้ง่าย เอาเป็นว่าหมดเร็วอะค่ะ นี่นะคะ เป็นต้นอ่อนที่เพาะบนกระดาษทิชชู่ เราก็ ส่วนตัวจะไม่ล้างนะคะ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วก็ แพ็คใส่ถุงได้เลยนะคะ เมื่อก่อนเคยล้างค่ะ ล้างแล้วก็ต้องรอให้เขาแห้ง ก็จะเสียเวลาไปอีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราล้างแล้วผักไม่แห้งไม่สนิทเนี่ย ลูกค้าก็จะเก็บได้ไม่กี่วัน แล้วผักก็จะเน่าเร็วนะคะ อันนี้ก็ ช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะมี เชื้อรา อันนี้ต้องคอยเช็คว่าเป็นเชื้อราไหม แต่อันนี้ดูแล้วไม่น่าใช่ ค่ะ ถ้าเป็นเชื้อรานี่เขาจะลามเร็วมากเลยนะคะ อันนี้ไม่สวยแล้วก็เอาออก ค่ะ ไม่ได้เก็บเมล็ดออกทั้งหมดนะคะ เพราะว่าก็เอาไปแบบธรรมชาติ เดี๋ยวก่อนทานลูกค้าเขาก็จะแช่น้ำ เปลือกก็หลุดออกเองนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ไหมคะ โอเค ขอจบคลิปสาธิตการตัดต้นอ่อนทานตะวันเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนการใส่ถุง เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูสัก1ถุงนะคะ โอเค เราก็จะต้องมีอุปกรณ์ นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนึงนะคะ ปรับกล้องแป๊บนึง อันนี้เรียกตาชั่งดิจิตอลนะคะ เราก็จะมีใช้จานค่ะ นี่ค่ะ เอาจานวางลงไปแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ใช้ถุง ไม่ใช่ถุงค่ะ ใช้แผ่นพลาสติก นี่ค่ะ นี่ค่ะ แผ่นพลาสติก เราก็เอาแผ่นพลาสติกวาง แล้วก็กด ปุ่ม on นี่ค่ะ นี่คือน้ำหนักศูนย์นะคะ น้ำหนักศูนย์ เราก็จะเอาผัก วางลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ทำถุงเล็กก่อนนะคะ พอดีมีเพื่อนบ้านสั่ง 2 ขีดค่ะ 2 ขีดก็ 200 กรัมนะคะ 200 กรัม นี่ค่ะ 213 กรัม แถมไปนะคะ ถ้าไม่แถมก็หยิบออก ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ถุงนะคะ นี่เป็นขนาดถุงที่ใช้ค่ะ 9 คูณ 14 เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ถุงกันนะคะ ก็ นี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องก่อน นี่นะคะ เราก็ ยกขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคะใช้ถุงพลาสติกใช้แผ่นพลาสติกใส่ค่ะ แล้วเราก็สอดเข้าไปในถุงนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยเสร็จแล้ว เราก็จัดระเบียบนะคะจัดเสร็จแล้วก็เอาแผ่นพลาสติกออกไป ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะสวยงาม แล้วเราก็พับปากถุงค่ะ นี่นะคะ ทำยังไงดีไม่เห็นมุมสูง อ่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็พับลงแบบนี้ให้มันพองๆเพื่อความสวยงาม นี่ค่ะ แล้วก็รัดเลย เรียบร้อยค่ะ เราอาจจะทำสติกเกอร์ติดนะคะ เป็นเบอร์โทรหรือ ID Line ของเรา อันนี้เราไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ เชือกฟางค่ะ นี่ค่ะ เชือกฟางที่เราทำไว้ แล้วเราก็ ห้อยไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เวลาส่งลูกค้าก็หิ้วไปแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ห้อยหน้าประตูห้อง นี่คือถุง 20 บาทนะคะ 200 กรัม ผัดได้ 1 จานค่ะ หรือจะไปทำสลัดทานสดกับส้มตำก็ได้ ต้มจืดนะคะ แกงส้มก็ได้ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ การตัดต้นอ่อนทานตะวัน การแพ็คถุงขาย ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ คุณครูปั่นปลูกค่ะ ทำสวนเตรียมเกษียณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ